มันจะอลังการไปเรื่อยๆจริงๆใช่ไหม
ผมคิดว่าน่าจะหลังใหญ่ขึ้นมาจากหลังที่แล้วหน่อยหนึ่งพี่
ไม่หน่อย พี่เช็คแล้วว่าถ้าเป็นบ้านพี่เนี่ยก็คือเนี่ยตัดตรงนี้เลย
ครับ
อันแค่นี้อันนี้คือบ้านพี่ <laughs> ใช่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 หลังประมาณสัก200ตารางวา
อันนี้ลงจอดรถนะพี่ พื้นที่น่าจะราวๆนั้นครับพี่พื้นที่ใช้สอยข้างในน่าจะสัก 400-500 ตารางเมตรใช้สอยใช่ครับ
ตารางเมตร 400-500 ตารางเมตรเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ลูกค้าที่เขาให้ไทยปันทำเนี่ยในบ้านจัดสรรที่ 400-500 ตารางเมตรเขาทำอะไรไปบ้างแต่ผมว่านะตอนนี้คือเรามาถึงปุ๊บเราเดินพาไปมันเดี๋ยวคนดูเขาจะจับจุดไม่ได้ว่าเฮ้ยไทยปันทำอะไรบ้างผมว่าเราต้องเริ่มต้นจากรูปที่มันเป็นโล่งๆก่อนเลย
ครับ ดีพี่อาร์ต
ในบ้านที่มันโล่งก่อนเลยว่าก่อนที่จะทำทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนี่อย่าบอกนี่คือตู้รองเท้าเหรอ
นี่ตู้รองเท้าพี่ข้างในเป็นชั้นอีกครับ
โห
ฟังก์ชันของมันคืออย่างนี้พี่เราเปิดมาสลับสองด้านได้
ขนลุกอีกแล้วขนลุกอีกแล้ว
อันนี้น่าจะจุได้ประมาณสัก500กว่าคู่ได้นะพี่
ช็อปรองเท้าช็อปรองเท้าเหรอ500-600 คู่สต็อกของไงเหรอเอานั่งนี่กันดีกว่านั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
โอเคพี่ โอเคพี่อาร์ตสไลด์ขวาได้เลยครับ
อันนี้คือรูปแรกนะที่ผมเห็นก็คือน่าจะเป็นโถงบ้านตรงกลางบ้านอันนี้มันโล่งหมดเลย
ครับ โล่งหมดเลยครับพี่
ไม่มีอะไรเลยนะ
ครับ
มีแอร์ฝาผนังตัวเดียว
ถูกต้องครับพี่
อย่าบอกนะตรงนี้คือโถงห้องน้ำชา
ใช่ครับผมเมื่อสักครู่นี้โล่งๆใช่โล่งๆเลยครับพี่
จากโล่งๆเนี่ยนะ โหอ่ะตรงนี้มีเสาคานบ้านตรงกลาง
ถูกต้องเดี๋ยวไปดูปุ๊บมันจะเปลี่ยนมันจะหายไป
มันจะหายไปเหรอ
ใช่มันจะหายไปมันจะหายไปพี่
อันนี้คานบ้านตรงกลางตรงนี้เป็นโถงโล่งๆตรงห้องตรงห้องข้างล่างบ้านนะ
ครับ ครับ ครับผม เน็ตไม่ค่อยดีพี่
โอ้ย ดูหมุนเนี่ย แล้วดูทำบ้านหลังไม่รู้กี่สิบล้าน20 ล้านเน็ตหมุนเน็ตหมุน อันนี้เป็นบันไดขึ้นบันไดโค้งอันนี้ของโครงการเลย
บันไดโค้งใช่ครับพี่ ของโครงการครับ
โซนเขาเรียกว่าห้องครัวไหม
เป็นครัว pantry
เตรียมเซตอาหารก่อนที่จะยกไปที่โต๊ะกับข้าวอะไรอย่างนี้
เป็น Western Kitchen ครับผม
อันนี้มุมนี้เห็นละตู้นี้คือตู้ไฟที่เลาะออกแล้วด้านซ้ายนี่ล่ะ
ครับ เป็นตู้ครัวที่เลาะออกแล้วกลับมาทำเป็นตู้ครัวเหมือนเดิม
เลาะอันเก่า
ครับ
แล้วยัดอันใหม่แล้วด้านหลังล่ะ
มันเป็นฮูดกับที่อุ่นอาหารก็เลาะมันออกทำมันใหม่เข้าไปครับพี่
ถ้ากับว่าทั้งด้านซ้ายข้างหลังและข้างด้านขวานี่เลาะออกหมด
ครับ เลาะออกหมดครับ
แล้วไอ้ตัวนี้ล่ะตัวแผ่นที่นี่ล่ะ
อันนี้เก็บไว้พี่
แล้วฝ้าข้างบนล่ะ
เลาะมันออกเหมือนกันพี่
เลาะมันออก
ใช่ใช่ที่นี่มีครัว3ที่นะพี่
บ้านหม่อมถนัดแดกบ้านหม่อมถนัดแดกเหรอทำไมต้องทำครัวอะไรเยอะขนาดนั้นอ่ะ
ขึ้นไปชั้น2แล้วพี่
อันนี้ขึ้นไปชั้น 2
อ๋อ โทษทีอันนี้เป็นห้องผู้สูงอายุอยู่ชั้น1แต่ลูกค้ามีความต้องการว่าอยากเปลี่ยนเป็นห้องคาราโอเกะอันนี้เริ่มขึ้นชั้น2ครับพี่
บันไดก็ทั่วๆไปไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นยังไงไม่รู้ว่าเขาจะต้องการแบบไหนไอ้โถงทางโค้งนี่ผมว่าต้องมีอะไรแน่ๆต้องมีอะไรแน่ๆได้เดานะ
ครับ อันนี้ ใช่ใช่มีนิดนึงมีนิดนึงมีนิดนึงครับนิดนึง
ต้องมีอะไรต้องมีตอนนี้เราเริ่มจากข้างล่างก่อนเลย
ครับ ครับโอเค
ที่ เราดูกันไว้แล้วว่าไม่มีอะไรเลยเนี่ย ชอบบ้านอย่างเงี้ยเคยนึกไว้ในใจนะถ้าเกิดมีบ้านขนาดเนี้ยชอบที่สุดเลยแบบ
ครับ
ที ลูก ที
อยู่ห้องหมาล่าหรือเปล่า
อยู่ไหนลูกเงี้ย เจ๋งเนี่ยเจ๋งเนี่ยเหมือนแบบเชี่ยบ้านใหญ่อะแบบ
ครับ
ทีไม่ตอบพ่อลูกเงี้ย โอ้โห ในรูปกับเมื่อกี้คือโกหกแล้วฮะ
ครับ
นึกภาพตรงนี้ไม่ออกนะนึกอันนี้ก่อนว่ารูปไหนวะประตูทางเข้าอันนี้บิ้วเข้าไป
ถูกต้องครับพี่
สองฝั่งบิ้วเข้าไปเลยพื้นก็ไม่ใช่
พื้นก็ไม่ใช่พี่
อันนี้เป็นตู้ที่เขาต้องการเก็บอะไรฮะ
เป็นตู้รองเท้าแต่ตู้รองเท้าเรา
ไปอยู่ข้างนอกละ
ระหว่างเรา develop กันเฮ้ยข้างนอกมันก็น่าจะใส่ได้นะ
โหที่กว้างขนาดนั้น
ที่กว้างเยอะตรงนี้ก็กลายเป็นตู้สต็อกแอลกอฮอล์ครับ
ตู้สต็อกเหล้าครับ
ตู้สต็อกเหล้าครับพี่
แอบเปิดดูได้ปะ
สักบานหนึ่งครับพี่
โห กล้องไม่ต้องเข้ามามันเห็นไม่ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวเรามาดูโซนแรกกันเลยครับ
เดี๋ยวก่อนนะผมนึกภาพอยู่ว่าไอ้ตรงนี้คือที่ผมบอกว่าอันนี้ป่ะ
โอเค ใช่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 
คือเสาโครงสร้างของบ้านตรงกลาง
ใช่ครับพี่
เป็นแบบนี้ไปแล้ว
ใช่ครับพี่
แล้วตรงนี้เป็นที่โล่ง
ที่โล่งครับ
โหครับเป็นห้องรับแขก
เรามาดูความพิเศษของห้องนี้ไหมพี่ตรงนี้มันเป็นห้องรับแขกอย่างเป็นทางการของลูกค้าโดยที่ไม่อยากให้พื้นที่เนี้ยมันถูกปิดกั้นเป็นห้องเป็นล็อกทางดีไซเนอร์ของทีมผมเนี่ยก็ออกแบบ1เสามันทุบไม่ได้แต่เราละลายความเป็นผนังเสา2ต้นนี้ออกไปโดยที่เอา element วงกลมมาใส่เพื่อให้คนนั่งเนี้ยมองเห็นไปที่โต๊ะทานข้าวนั่งตรงนี้มี partition ทีวีก็จริงแต่ด้านล่างและด้านบนเนี่ยออกแบบให้มันโปร่งแล้วก็เล่นกับ lighting เพื่อให้มันดูไม่เป็นห้องที่อึดอัดถ้าเปิดมู่ลี่ขึ้นเห็นไหมครับก็จะเห็นเป็นหน้าต่างเดิมของโครงการอยู่
อ๋อ
ทางนักออกแบบเบิ้ลออกมากั้นให้มันเป็น space ใหม่
รูปที่เห็นฝ้าข้างบนขาวๆที่มีแอร์ตัวนี้อยู่มันก็เปลี่ยนไปละ
ใช่ครับอันนี้ก็ถูกออกแบบมาให้ตำแหน่งแอร์ต้องเป๊ะที่เดิมนะแต่การดีไซน์ก็คืออยู่ที่ดีไซเนอร์ของพวกผมนี่แหละออกแบบให้สล็อตช่องต่างๆเนี่ยมันพอดีกับแอร์
โอ้โห มานี่มานี่มายืนนี่คุณผู้ชมมายืนตรงนี้ แล้วก็ ตัดภาพไปเป็นแบบเดิมสีขาว ดูแม่งคนละหลังเลยคนละหลังกันเลยอะที่บอกว่าเลาะแล้วใส่เข้าไปใหม่มันยังไงฮะ
คือของเดิมทีเนี่ยมันเป็นอีกสไตล์รูปแบบหนึ่งเนาะอันนี้มันเป็นสไตล์ใหม่ที่ลูกค้าต้องการเราก็เลยต้องเปลี่ยนจากตู้แนวเดิมเปลี่ยนให้มันเข้ากับบริบทใหม่ในงานออกแบบใหม่ของเราเปิดมาปุ๊บก็ยังจะเป็นที่เก็บของเก็บเหล้าเหมือนเดิมเก็บเหล้าเหมือนเดิม
ครับ
ครับ
เจ้าของบ้านเดินสั่นอย่างเงี้ยทำไม
ครับเก็บเหล้าเหมือนเดิม
ด้านหลังที่เห็นตอนแรกก็เป็นสีขาวธรรมดาอันนี้พี่ปันเอาตู้เย็นเข้ามาใส่
ใช่ครับ ถูกต้องครับการใช้งานก็จะซ่อนทุกอย่างไว้ด้านในเป็นชั้นโยกลงมาสำหรับเก็บของได้พวกอ c เซสซอรี่พวกนี้เราจัดการให้ลูกค้าหมดนะครับผมจะเห็นตรงนี้นิดนึงครับพี่
วิคืออะไรอ่ะ
มันคือแผง partition ฉลุลายจริงๆแล้วมันแอบอะไรฮะเราไม่อยากเห็นหน้าต่างบ้านเดิม
อ๋อแต่อันนี้ก็ต้องชัดเจนว่าเนื้อที่บ้านเขาใหญ่เขาก็เลยสามารถที่จะตีเพิ่มขึ้นมาเบิ้ลออกมาได้
ครับ ใช่ครับพี่ถ้าพี่อาร์ตเห็นตู้กระจกที่เป็นตู้โชว์เหล้าสมัยก่อนนะหรือตู้อะไรก็ตามที่เป็นกระจกเนี่ยมันจะมีบานพับเป็นเล็กๆเป็นหมุดๆเล็กๆอันนี้แทบจะ
ใช่ใช่
clean หายไปเลยบานพับตัวนิดนึงอันนี้มีราคาหน่อยแต่การใช้งานเนี่ยคือมันชัวร์เลยแน่น
ตรงนี้ก็ทำใหม่โต๊ะอันนี้พี่ปันจัดให้กับลูกค้าไหม
จัดให้ครับผมลูกค้าเลือกโมเดลที่ชอบเราดูเรื่องของ sizing เหมือนเดิมครับผมแล้วก็เป็นงาน custom ขึ้นมาใหม่ทั้งแผงครับส่วนเก้าอี้ก็ไปดูแบรนด์ที่ลูกค้าชอบก็จับมาใส่
และหนึ่งโซนที่ผมอยากจะโชว์มากเลยดูจากรูปแล้วว่าก็ไม่นึกว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ได้ คือด้านนี้ ด้านนี้ ถ้าเราเห็นในรูปตอนแรกคือแม่งเป็นบ้านโล่งๆสีขาวเป็นโครงธรรมดาไม่มีอะไรอันนี้เขาให้โจทย์พี่ปันว่าอะไร
ลานจิบน้ำชา
ลานจิบน้ำชาคือด้วยตัวโครงสร้างตรงนี้มันมีอยู่แล้วเราไม่ได้ต่อเติมถูกไหม
ได้ เราไม่ได้ต่อเติมแต่เราเลาะกระเบื้องใหม่ปูกระเบื้องผนังใหม่เลาะฝ้าใหม่เติมชุดนี้ขึ้นมาใหม่เก็บเสาไว้อย่างเดียวพี่เฟอร์นิเจอร์พวกนี้เป็นผ้า PU สำหรับ outdoor เลยนะครับโดนน้ำโดนฝนได้เลย
นี่ขนาดอากาศร้อนๆทำไมมันรู้สึกไม่ร้อนเลยอ่ะ
ใช่พี่เพราะว่าในการดีไซน์เนี้ยเราติดตั้งพัดลมของมิสเตอร์เคนครับพี่
โอ้ยไอ้บ้าอะไรนะ พัดลมมิสเคนเหรอ
มิสเตอร์เคนครับพี่
โอ้ไม่น่าล่ะ
เป็นแบรนด์ชั้นนำที่ขายอยู่ในไทยเราจะเห็นตามรีสอร์ทโรงแรมต่างๆที่เป็นพัดลมทรงไม้แบบเนี้ยก็เป็นของแบรนด์มิสเตอร์เคน
อากาศข้างนอกเนี่ยประมาณ40องศานะแต่ตรงนี้ผมรู้สึกประมาณสัก22
ครับ <laughs> น่าจะเป็นแอร์ข้างในลอยออกมานะพี่
อันนั้นมึงคุยกันเองแล้วนะ
<laughs> โอเคครับ
จากรูปที่เห็นนะคือมันธรรมดามากเลยพอเห็นนี้แล้วแบบอยากนั่งพักผ่อนโซนแบบตอนเช้า
ครับ ครับ ครับ
อากาศดๆอ่านหนังสือสักเล่มหนึ่งแล้วก็อ้าวไปเรียนแล้วเหรอลูกที่
คีรับ <laughs>
ให้พี่บัตรเขาไปส่งแล้วกันนะเอาผาดพ่อไปเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวพ่อขับไปรับฟุ้งเฟ้อไปหมด <laughs> ฝันไปหมด
ตกเย็นอาทิตย์กลับมาจากโรงเรียนก็ไปกินหม่าล่าอยู่ห้องนู้นได้
อันนี้เวอร์มากคุณผู้ชมนะนี่ มองไปไกลนู่นน่ะนู่นน่ะเห็นไหมห้องนั้นน่ะตอนแรกผมนึกว่าแบบเป็นห้องแบบโซนพูดคุยธรรมดาแม่งเป็นโต๊ะหม่าล่าเว้ยแล้วก็เหมือนแบบเป็นเตาข้างหน้าตัวเองเลยเหมือนในร้านหม่าล่าเลยอ่ะ
ครับ ครับ อันนี้ลูกค้าเขานำเข้าโต๊ะมาเองเลยเป็นห้องสำหรับเอาไว้กินสุกี้ฮอตพอต
ห้องคาราโอเกะอยู่ไหนอะ
อยู่ด้านในพี่
ลองดูห้องคาราโอเกะเชีย
ลูกค้ายังไม่ได้ใช้เลยนะครับ
ใช่เลย ใช่เลย
ครับ
ไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยมันใช่จริงๆห้องวีเขาเรียกว่าห้องวีไม่ใช่เรียกว่าห้องคาราโอเกะนี่คือห้องวีที่เราเห็นมันคือขาวหมดถูกไหม
ครับ ขาวๆห้องผู้สูงอายุไงพี่
ห้องผู้สูงอายุ
ครับผมผนังรอบด้านลูกค้าก็เป็นห้องผนังกันเสียงหมดครับ
ปึ้งปั้งโครมคามได้
ใช่ครับคือ
ห้องนี้เฮ้ยห้องนี้เจ๋งมากอ่ะนี่ยังไม่ถึงห้องนอนนะ
ลอง ครับ ยังไม่ถึงพี่
นี่ห้องข้างล่างเองนะ
ครับเดี๋ยวจะมีห้องที่ครัวที่ทุบข้างนอกเป็นครัวที่สอง
อ๋อเออใช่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 
<laughs> อันนี้ก็คือทุบผนังออกหมดไอห้องครัวเดิมที่พี่อาร์บอกโครงการแถมมาให้เก็บของออก
อ๋อคือต้องนึกตามรูป
ต้องนึก นิดนึงครับพี่สิ้นสุดแค่ตรงพี่อาร์ตยืนและตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของแต่มันเล็กไปสำหรับลูกค้าที่เขาจะใช้งาน
ก็เลยไปทุบ
ตีทุบไปเลยเพิ่มความสูงพื้นขึ้นมา fitting
อันนี้ก็คือเตาไฟฟ้าเหมือนกันปะ
มีทั้งเตาไฟฟ้าไว้สำหรับทำสปาเกตตี้และเตาแก๊สและแถมหันหลังมายังมีตัวอุ่นอาหารตรงนี้อีก
ได้อีก
ได้อีกครับผม
เก็บจานเก็บช้อนเก็บส้อมเนี่ยโอ้เต็มไปหมด
ถูกต้อง ถูกต้องครับพี่ใช่ครับ
สบาย
ส่องไปข้างนอกนั่นแหละคือครัวผัดกะเพราข้างนอกครัว
อ๋ออันนั้นคือเติมขึ้นมาใช่ไหม
เติมขึ้นมาของแม่บ้านและ
อันนี้พี่ปันเจาะป่ะครับ
เป็นของเดิมโครงการพี่แต่ว่าเราทำสีเทคนิคเข้าไปใหม่เพื่อให้ลูกค้ามาวางของตกแต่งได้ให้มันล้อกันกับโทนสีของบ้านครับผม
อ๋อของเดิมใช่ไหม บันไดเดิม
บันไดเดิมแต่ทำสีขอบใหม่ให้เป็นสีเทาให้มันเข้ากับตัวราวบันไดตัวบริบทของดีไซน์ด้านล่างอันเนี้ยเมื่อกี้นี้เป็นห้องรับแขกสำหรับแขกคุณพ่อคุณแม่อันนี้ลูกๆกลับมาจากที่เรียนก็มานั่งดูทีวีกันข้างนอกเป็น living ของครอบครัว
นี่ตู้เย็นตู้โชว์หรือว่าเย็นจริง
เย็นจริงครับพี่เย็นจริงอันนี้เฟนดิเหมือนเดิมนะพี่
โอ้ โอ้เดี๋ยวเกี่ยวถ้าสมมุติว่ามีลูกค้าคนหนึ่งโทรมาพี่ปันผมเพิ่งได้ดูบ้านที่โครงการล่าสุดที่พี่ปันไปกับพี่อาร์ตมาผมอยากทำแบบนี้เลยแต่ผมมีงบเท่านี้
ครับ เราทำได้แต่คำว่าอยากทำแบบนี้เราจะดีไซน์กันใหม่ไม่มีการไปก๊อปปี้ของลูกค้าท่านเก่า
อ๋อเหรอ
มาลงแบบใหม่ใช่ครับ
ลิขสิทธิ์ของใครของมันเหรอ
ถูกต้องพี่เพราะเราซีเรียสครับว่าเรื่องแบบนี้อาจจะต้องการบรรยากาศ
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
mood and tone แบบนี้ใช่ไหมแต่เรามาเริ่มกันใหม่นะในไลฟ์สไตล์ของคุณ
นี่ห้องนอนลูกชายแน่นอน
ใช่ครับผมเป็นการตกแต่ง built-in แบบเรียบง่ายเป็นทางสว่างของพวกผมแล้วจากที่เห็นมืดๆมา นะครับเดี๋ยวจะมีสว่างขาวโพลนกว่านี้อีกอันนี้ก็คือ soft ขึ้นมาแล้วแต่ว่า detail เรื่องของการวาง space เนี่ยเราออกแบบมาให้เหมาะสมกับลูกค้าครับผมใช่ครับ
ห้องน้ำไม่ได้ยุ่งใช่ไหมครับ
อันนี้ห้องแต่งตัวครับพี่เข้าไปได้ครับมี
ฮะ
walk in เล็กๆห้อง walk in เล็กๆทำห้องน้ำไม่ได้ทำครับพี่
walk in นี่ทำ ลูกสาวแน่นอนห้องนี้
ห้องลูกชายครับพี่ลูกชาย 2 คน
ลูกชาย 2 คน โอ้โหอันนี้ไม่ต้องถามแล้วนั้นทำหมดแน่นอน
ทำหมดบุหมดโค้งหมด
อันนี้มันคือสแตนเลสเหรอ
สแตนเลสครับพี่สแตนเลสครับ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับ
เอ๊ะตากล้องไปโดนไฟเนี่ย
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไร อันนี้ห้องน้ำแล้วไม่ได้ทำอะไรอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าเด็กผู้ชายก็คงจะใช้ไซส์ตู้ประมาณนี้แหละไม่ได้เยอะมากต่อไปห้องนอนแขกก่อนที่จะไปห้องสุดท้ายคือห้อง master นะครับผม
โอ้โห นี่คือเอาไว้
ก็เอาไว้สำหรับ
รับแขกเพื่อนๆ
ญาติพี่น้องหรือแขกไปใครมาที่จะต้องพักอาศัยชั่วคราวก็มาอยู่ในห้องนี้ได้ฟังก์ชันตู้เสื้อผ้าด้านในพวกเราบิวขึ้นมาครับผมเปิดปุ๊บไฟก็จะติดเองอัตโนมัติอยู่ด้านในพวกนี้ก็คือถูกคิดไว้แล้วแหละจริงๆแล้วตู้เสื้อผ้าเนี้ยมันใหญ่ไปสำหรับห้องรับแขกเนาะแต่นี้จริงๆแล้วทำเพื่อไว้สต็อกผ้าของเจ้าของบ้านอีกทีนึงแต่ก่อนเข้าห้อง
เที่ยว
master ถ้าจะเห็นละลานกิจกรรม
โอ้โหลานโยคะเหรอนะ
ลานโยคะครับผม
เหมือนโรงแรมหรูๆที่หนึ่ง
ลองขึ้นไปดูครับพี่ไหนๆก็เห็นแล้วข้างบนนี้ผมไม่ได้เปิดแอร์ไว้ให้นะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ครับ
เป็นแล้วครับ <laughs>
<laughs> อันนี้เราก็ปูเสื่อโยคะออกกำลังกายได้เวทเล็กๆได้ ใช่เลยครับพี่นั่นแหละ
แล้วดูนะการโยคะในมุมขอบสีทอง
ครับ
จากที่มันขาวโพลนไม่มีอะไรเลยถ้าพูดถึงความหรูหราก็คือไม่ได้เวอร์วังเหมือนหลังก่อนๆถูกป่ะ
ครับครับ
มันมีความหรูอยู่แต่แค่มันหรูหราแบบพักอาศัยอ่ะมันไม่รู้สึกแบบโว้วไม่รู้สึกตะโกนรู้สึกแบบว่าเฮ้ยห้องนอน
ใช่ ใช่ วัสดุต่างๆหรืออะไรที่เลือกมาใช้เนี่ยก็จะเป็นในโทนสีเดียวกันจะเน้นเป็นในเรื่องของการเก็บของเพราะมันเป็นบ้านที่ใช้อาศัยอยู่จริง
สงบดีนะครับยังไม่จบเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพาไปดูอีกหนึ่งห้องผมคิดเอาไว้แล้วว่าจะเป็นห้องที่ ใช้งานแบบเล็กๆน้อยๆไม่มีอะไรมากมายไปดูกันครับ
ครับ
โอ้โหไม่เล็กน้อยๆครับพูดใหม่ครับขออนุญาตพูดใหม่นะครับไม่เล็กน้อยแล้วครับโอ้โหใหญ่โตมโหฬารครับโอ้
อันนี้เป็นโซฟากึ่งเป็น daybed ครับผม
จุดประสงค์ของมันจริงๆคือเรื่องของการนอนพักผ่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
โอเคโอเคครับ ตอนแรกคือเป็นห้องโล่งๆซึ่งเขาให้ทำห้องเสื้อผ้าแหละ
ใช่ เป็นลิฟต์เป็น living สำหรับห้องนอนเพราะห้องเสื้อผ้าใครมีข้างในเดี๋ยวจะพาเข้าไปอีก
เอาเป็น living เหรอ จุดวางแบรนด์เนมทั้งหลุยส์วิตตองและ Hermes ที่วางเบาๆเท่านั้นยังไม่ได้เข้ามาทั้งหมดนะครับ
ครับ จริงๆเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวที่เราไม่ได้พูดถึงกันเลยในที่นี้แต่ละที่เนี่ยเป็นดีไซเนอร์ออกแบบชื่อดังล้วนๆเลยจริงๆราคาเต็มตู้ใบนี้เกือบ2 ล้านนะครับพี่
โห
แต่ว่าเราซื้อในจังหวะที่พอดีและเหมาะเจาะเป็นแบรนด์เก่าแก่มีมาเป็น100 ปีแล้วนะครับนำเข้าโดยซีซั่น
ไปดูห้องแต่งตัวของเขาจริงๆกัน
อันนี้เป็นส่วนสุดท้ายแล้วเราไม่ค่อยได้ทำอะไรเราไปทำแค่หน้าบานตู้ให้ลูกค้าแต่นี่มันเป็นห้องน้ำพร้อมกับ walk-in closet อยู่ด้านในครับผม
อันนี้เป็นของโครงการนะส่วนใหญ่
ของโครงการครับผมเรามาทำแค่หน้าบานตู้ตรงนี้เห็นไหมครับว่าตู้โครงการเนี่ยให้มาขนาดไซส์พอดีแต่อย่างที่บอกนี่เป็นบ้านพักอาศัยจริง
ครับ
ทำให้จะต้องทำตู้เพิ่มเพื่อให้สอดคล้องกับฟังก์ชันของลูกค้า
เราเจอกรุสมบัติของที่นี่แล้วนะครับบางใบภรรยาผมก็อยากได้แต่ผมก็บอกภรรยาแล้วว่าไม่มีปัญญาไม่มีปัญญานะครับซึ่งที่นี่มีนะครับอย่างใบที่เขาเรียกว่าคลาสสิกนะครับเราก็จะเห็นอยู่ข้างบนเราไม่ได้สนใจเรื่องตู้แล้วนะฮะตอนนี้นะครับเรามาสนใจเรื่องของอันนี้ที่เขาเรียกว่าบอยใช่ไหมครับบอยใช่ไหมบอยคลาสสิกและใบนี้นะครับภรรยาก็อยากได้นะครับอยากได้ซะทุกอย่างนะครับคิดว่าผัวเป็นกษัตริย์ดูไบหรือไงครับ
ครับ
ห้องนี้
ทำแค่บานตู้ขึ้นมาเพื่อให้กั้นเรื่องของฝุ่นแล้วก็ใช้ตู้เดิมของโครงการเขา
อ๋อตู้เดิมเลาะบานออกแล้วก็ทำเป็นบานที่เราต้องการอย่างนี้
ตู้เดิมใช่ใช่ ใช่
โอ้เขาแยกห้องให้อย่างนี้เลยเจ๋งว่ะเฮ้ยบางอันแบบของโครงการก็ดีอยู่แล้วซึ่งทางไทยปันก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่จำเป็นต้องไปรื้อไปอะไรมันถูกไหม
ครับ ถูกต้องครับพี่ถ้าสวยแล้วดีอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปรื้อเขาครับ
หลังจากที่ได้ดูรูปที่พี่ปันให้กับพวกเราดูแล้วคุณผู้ชมดูเนี่ยนะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดผมว่า
ครับ
1-6 EP อ่ะคุณผู้ชมน่าจะเห็นลายเซ็นของคำว่าไทยปันพอสมควรละแล้วก็เรื่องของการดีไซน์แต่ทีเนี้ยมันก็อยู่ที่ว่าเรื่องของงบด้วยเรื่องของดีไซน์ที่แต่ละคนอาจจะชื่นชอบไม่เหมือนกันด้วยถ้าอย่างเนี้ยหลังเนี้ยเราเห็นชัดเจนเลยว่ามันดู
ครับ
soft ๆคือมันหรูหราแหละแต่มันไม่ได้ดูแข็งแรงเหมือนแบบทุกๆหลังที่ผ่านมา
ครับ ดุดัน
มันไม่ได้ดูดุดันอันนี้มันดูแบบสบายตา
ครับ
อยู่ได้
เป็นบ้านสำหรับครอบครัวที่ใช้งานจริง
อย่างที่เห็นบอกว่ามีทั้งอบอุ่นแข็งแรงจะเป็นคลินิกก็มีผ่านมาแล้ว
ใช่ผ่านแล้วใช่ครับ
คือได้หมด เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีบ้านที่เป็นทรงแบบสีขาวเลยก็มี
ใช่ครับ
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์ในบ้านครับพี่ พิพิธภัณฑ์ที่อยู่ในบ้านคือชมของในพิพิธภัณฑ์ตัวเองเสร็จปุ๊บกดลิฟต์ขึ้นไปนอนอยู่ด้านบน
ที่ปันบอกว่าเดี๋ยวพาไปพิพิธภัณฑ์อ่ะนึกว่าปันไป built-in ให้พิพิธภัณฑ์
ไม่ใช่พี่
บ้านคนเหรอ
ใช่ครับ
บ้านคนที่มีพิพิธภัณฑ์
อยู่ในบ้าน
แต่ละคนที่คุณทำให้เนาะ
ครับ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะปรึกษาพูดคุยเรื่องของราคาเนี่ยติดต่อโดยตรงเลยกับ Thaipan Studio ฝากอะไรสักหน่อยครับพี่ปัน
สำหรับคนที่อยากจะทำบ้านช่วงนี้นะครับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้องตามหาดีไซเนอร์ที่ตอบจริตของเราที่ตอบในไลฟ์สไตล์ของเราอันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
โอเคครับ Thaipan Studio EP ที่ 6 ไม่น่าเชื่อ และ EP ที่ 7 ก็จะมีเร็วๆนี้
ครับผม
รอดูได้ใน EP หน้า
หลังหน้าจะไปแถวรังสิตและจะไปดูบ้านที่ปลูกขึ้นมาใหม่แล้วก็ออกแบบตกแต่งสำหรับพี่น้องที่อยู่ด้วยกันร่วมกัน3คนก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์นเรียบๆนะครับอันนั้นอ่ะ
ก่อนนะคือมีพื้นที่ของตัวเอง
ใช่ครับ
ปลูกบ้านเลย
ปลูกบ้านมาใช่เป็น
อยู่ด้วยกัน 3 ครอบครัว
พี่น้อง3คนอยู่ด้วยกันยังไม่
พี่น้อง 3 คนอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับผม
EP หน้ารอเจอเลย